สวัสดีครับ ผมจะมา stream PB นะครับ แล้วมาดูกันครับ โอ้โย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 อุ้ยถือให้หน่อยเดี๋ยวเล่นกันแป๊บนึง โอเค โอเค
อุ้ยยิงไม่ออก
มือรัวเลยนะครับผม74กับ70นะครับ74กับ70ครับผม ด่านอะไรนะ
ซาฟารี2
ด่านซาฟารี2นะครับผม รู้สึกว่า โอ้ยยิงตายด้วยเว้ย เป็นคนแรกแน่นอน เห็นไม่ตายโอ้ชับปะชิก็ไอ้อย่างเซ
อุ้ย อู้จะแก้
ระวัง โอ้ย
อุ้ย ใครฟ้าแฝดใส่
โอ้
อันนี้ที่หนึ่งก็น่าจะเป็นแก้วมะนาวนะยสองดอกหนึ่งจุดนะ
ดูใหม่เนี่ยอันนี้นะคะ ฝั่งเรา85ฝั่งมันแค่
82
82
เมาส์ที่ใช้เป็นเมาส์นี้นะ เปิดมาโคเล่นอยู่นะ
เปิด macro เล่นอยู่ เป็นเมาส์ธรรมดานี่แหละแต่เปิด macro
อะไรเมาส์มาโค
ออกจะแบบออกจะเหมือน macro แหละ แต่คล้ายๆกันอะ
เมาส์
macro กับ macro มาเกเนี่ย
บางครั้งก็โก31บางครั้งก็มาโคนะ นี่31จะเป็นงี้เป็นงี้ เอ๊ะ
ไหน91กับ
ค่า19 ตาย15กลางไหมล่ะ
90 ขอเฉียดกันคะแนนเดียวครับพี่91กับ90เอ้ย90 เอ้ย90
94
90พี่ครับ ขอโทษนะคะ
เมื่อกี้ร้องเพลงดีนักไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ร้องเพลงดีนักไม่ใช่เหรออุ้ยใครจะมา
ร้องเพลงอะไรนี่นักอะไร ฮะอะไรนี่นัก
เผาก่อนอะ
อยากให้เธอไปคุยอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย
โอ้
จริงให้หมด
จุก
โย
ฝั่งเราอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับดูเดี๋ยวผมโชว์ตัวนะนี่นะกลางๆนะ นี่นะ
เลื่อนดูอาวุธหน่อย
หลักๆนะ
เลื่อนดูอาวุธหน่อย
นี่นะเป็นอัค A3 PBIC 2013นะ
โอเคเราไปแล้วนะเดี๋ยวเรามา stream ดูอีก
มานี่ของเด็ด
เดี๋ยวเรามา stream อีกบ๊ายบาย
มันไม่ใช่ตีมครับเขาเรียกว่าอันนี้ครับ
ถ่ายรูป
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอัดวิดีโอเนี่ย
บ๊ายบาย